และในวันนี้ EP พิเศษของเรานะครับคือ EP ขอหวย
เย้ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 1 มิถุนายนซึ่งเป็นวันหวยออกแต่ว่าเรามาขอตอนนี้เราหาซื้อไม่ทันนะขอไว้เพื่อเราจะไปซื้องวดหน้าซึ่งวันนี้เรามากับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการ ซื้อหวยนะครับนี่ครับมีประวัติเคยถูก5ครั้งซ้อนแล้ว แม่ยายผมเองทำไมถึงถูก5ครั้งซ้อนผมถามเคล็ดลับนะเขาบอกเขาซื้อหลายเลข <laughs> ซื้อประมาณ 20-30 เลขแล้วทีนี้วันนี้เราจะไปกันที่ไหนฮะ
วัดเกาะเปิด
วัดเกาะเปิดอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะก็จะมีเขาเรียกว่า
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ถือกระบองแล้วก็ผิวเขาจะสีแดงๆแล้วก็วันนี้ครับจะสังเกตเห็นว่าวันนี้เป็นวันเสาร์สีมงคลเกี่ยวกับโชคลาภร่ำรวยก็จะเป็นสีแดงเราก็เลยใส่สีแดงกันมา3คนยกเว้นผู้เชี่ยวชาญของเรา
ผู้เชี่ยวชาญเขามีเคล็ดลับของเขาไง
อ๋อเขามีเคล็ดลับของเขาแล้วเราจะถูกไหมเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าสีแดงกับสีน้ำเงินใครจะถูก
เราไม่ทำตาม ผู้เชี่ยวชาญอ่ะก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดเกาะเปิดนะตอนนี้เป็นเวลา 10:30 นเพราะอะไรรู้ไหมครับคือเรามาขอเลขเผื่องวดหน้าและเรามาในช่วงที่ว่ามันเป็นวันออกหวยของวันเนี้ยคนมันไม่มาของวดหน้ากันหรอกการที่เรามาของวดหน้าวันเนี้ย
ยายของงวดนี้แหละ
คือ อ้าว <laughs> ยายการที่เรามาของวดหน้านะหมายความว่าเราจะได้ต่อคิวเป็นคนแรกไงใช่ไหมคือเอาเลขสำหรับงวดหน้าเลยครับแบบว่าท้าวเวสสุวรรณครับเอา เลขสำหรับ งวดหน้านะครับบอกว่าอ๋อได้ไปเข้าคิวเบอร์1เลยทุกคนมาของวดนี้ไงซึ่งมันหาซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้มันเที่ยงแล้ว นะเรามาตั้งแต่แบบว่าครึ่งวันเช้าเลยต้องได้คิวแรกแน่นอน เขาจะ
เขาก็จะของวันนี้แหละ
อ้าวเหรอ
ว่าที่ซื้อมาอยู่ในกระเป๋าเนี่ยคอยดู
<laughs> ขอให้ถูกเลยเหรอแล้วคุณจะล้วงเลขไปเพื่ออ้าวเราขอ2อย่างขอให้งวดนี้ที่ซื้อมามันถูกแล้วก็ขอเลขสำหรับงวดหน้าด้วยเนาะประมาณนั้นเนาะ
ใช่
โอเค วันนี้เราจะต้อง
ถูกหวย ถูกหวย
เอ้ยไป เราจะเป็นเศรษฐี เลขที่ออก8นี่หนทางไปครับต้องขึ้นเขามานิดนึง เราก็ใกล้จะถึงแล้วคนมันจะรวยเนาะมันก็ต้องลำบากอย่างนี้แหละมันก็ต้องออกมาจากบ้านออกมาหาโชคหาลาภพร้อมที่จะเป็นคนรวยหรือยัง
วันนี้แหละ
วันนี้แหละเราจะเป็นเศรษฐี นี่บ้านเกาะเปิดเลี้ยวซ้ายไปบางชันได้นะใครยังไม่ได้ดูคลิปบางชันไปย้อนดูได้นะครับ จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยไปดู
ชอบหมา
ตอนนี้ก็เจออุปสรรค
เออนี่ไงครับเรารู้
หมาไม่หลบ โอ้โห
เขาเป็นเจ้าถิ่นอ่ะ
เจ้าถิ่น อ๋อนี่
นี่ทาง
ทางเลี้ยวขึ้น
วัดใจ
ทางวัดใจเว้ยตรงเนี้ยแบบรถจะหลบให้กันไหม นี่เราต้องเห็นป้ายวัดยังเห็นป้ายวัดยังวัดเกาะเปิด ต้องเลี้ยวขวาขึ้นไป ทางชันด้วยนะ นี่โอ้ยไม่มีคนเลย เป็นของเราแล้วงวดเนี้ย ว่าเรามาต่อคิวแรก
A few moments later.
ถึงแล้วครับ โซนด้านบนของวัดเกาะเปิด ก็มี จุดที่ให้ ไหว้สักการะบูชา เยอะอยู่นะอันนี้เป็น ไอ้ไข่ครับ ก็ขอหวยได้แต่วันนี้เราจะมาท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวเราแวะไหว้พระตรงนี้กันก่อนเดี๋ยวค่อยไปตรงจุดที่ว่าเขาไปล้วงไข่เพื่อ เอาเลขกันนะ <laughs> ลูกกราบเหรอเอาใหม่ลูก
รู้จ้าเร็ว
แล้วทำไมหนูไม่ถอดรองเท้าอะครับ
ไม่เป็นไรผมเป็นเด็ก
รู้จ้า <laughs> นี่ครับไหว้พระกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไป step ต่อไป นี่ครับเราต้องปิดทองด้วยเพื่อที่จะได้ครบสูตร เสร็จหนึ่ง เรียบร้อยปิดทองเสร็จแล้ว มีหายเหรอตรงนี้เฮ้ย ทุกคนดูนี่ครับนี่โอ้โห นี่ไหล้วงไหพบโชคครับลูกเอาเลย จัดมา
หนึ่งลูก
หนึ่งลูกแล้วเลขอะไร
หก
6เดี๋ยว
อีกลูกหนึ่ง
ชัฟเฟิลใหม่อีกลูก
สาม
3 หรอ
ยาย
เลขยายเลขเด็ดยาย
เอาอีกเหรอ
อีกลูก3ตัวดิ
ถ้าเก้าแล้วก็ลูก
8เลขมันดิ้นได้มันอาจจะเป็น9ก็ได้นะทำดีมากลูก6 3 8จัดไปเลขแรกของเรามาแล้วนะฮะ
ไปต่อไป
ทุกคนเลขแรกมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูเลขต่อไป แล้วเสร็จจากตรงเมื่อกี้ครับเราเดินมาด้านขวา มันก็จะเป็น ทางเข้าแดนเทพลานบุญนี่ พื้นจะเหลืองๆอย่างนี้แล้วก็มีป้ายนะครับตรงนี้ มีจุดที่ขาย ดอกไม้ธูปเทียนบูชาท้าวเวสสุวรรณชุดละ40 บาท โหนี่ยังไม่มีใครมาลอยเทียนตรงนี้เลยนะแสดงว่าเรามาแบบว่ากรุ๊ปแรกๆกรุ๊ปแรกๆตรงอ้าวมีเว้ย <laughs> มี
ไหว้พญาครุฑนะครับ
ครับ
แล้วชุดแดงไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ค่ะ
ครับ เพราะท้าวเวสสุวรรณชอบของแดงครับชอบสีแดง
อ๋อชอบของแดง
ครับ
อันนี้เหรอคะ
ชอบของแดง
ครับ
ก็คือเราหรือเปล่า
ตอนนี้กลับได้เหรอ
อันนี้เอากลับได้มัน
ท้าวเวสสุวรรณชอบของแดงเนาะ นี่ครับเราได้ชุดนี้มาแล้วชุดละ100 บาทอันนี้ไหว้ครุฑ อันนี้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณไปลุย มาเลยตรงนี้แหละเขาว่าแหลมนัก เราต้องมาล้วงไหตรงนี้เมื่อกี้ล้วงได้อะไรนะ6 อ๋อ638นี่เรามาถึง
บอกยายไปแล้ว
จุดไหว้ตรงนี้นะครับเราต้องมานั่ง มีคำบูชาพญาครุฑคำบูชาท้าวเวสสุวรรณอยู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็เทียนอันนี้เขาให้เอากลับบ้านได้นะครับนี่เทียนที่เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนี่แล้วก็ตรงที่บูชาตรงนี้เขามี ธูปที่มีตัวเลขเนี่ยให้เราด้วยนะ เราสามารถ จะจุดที่นี่ก็ได้หรือเอากลับไปจุดที่บ้านก็ได้สัก2 อันแล้วกัน
แต่รวมดวง ฮะ เออยาย มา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 
รวมดวงล้วงนั่นนนล้วงนั่นนนล้วงรวมดวง ถ่ายยังถ่ายยังรวมดวงอ้าวก้อยจับก้อยจับ
ล้วงนะนน
นนล้วง เลขที่ออก8เหมือนข้างหน้าเลย ชัฟเฟิลก่อน เอาไหม6อ้าว9 9 9เลขมันดิ้นได้ ไป อีกเลขลูก7เฮ้ย397ไปไหน
ไปร้านกาแฟ
ไป นี่กาแฟเด็กวัด เดี๋ยว นะ เมื่อกี้เราล้วงของท้าวเวสสุวรรณไปแล้วรวมดวงล้วงไปแต่เรามาล้วงของพญาครุฑบ้างอันนี้เป็นไข่ แวบ3อะไรอ่ะ8 3กับ8มาเยอะมาก2 2นี่หลงมาโอเคผลประกอบการวันนี้นะครับจุดแรกที่เราไปล้วงเนี่ย จุดที่เราไปไหว้พระธาตุเนาะ ล้วงได้638นะ638จุดแรกแล้วก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกับ ไหว้ครุฑนะจุดท้าวเวสสุวรรณเนี่ยรวมดวงล้วงได้8 9 7แล้วก็จุดสุดท้ายอันนี้ผมไปล้วงเองคนเดียว จุดตรงครุฑได้3 8 2ทีนี้เรามาลองดูเลขมีเด่นๆเลย3กับ8 8นี่ออก3ครั้ง งวดนี้ต้องมี8แน่นอน8ต้องมา แล้วก็นี่สงสัยนี้6กับ9เนี่ยเลขมันดิ้นได้มันพลิกหัวไปหัวมาเราก็ต้องซื้อนี่นะงวดนี้นะ8 3 3 8แล้วก็มี6 3 3 6 97 ออกบ่อย 9779 ออกบ่อย นี่ แล้วก็นี่ก็มีที่ยายไปแอบล้วงเองอีกนะ ได้ 63 อีกนะ นี่โอ้สรุปว่า 3 3 นี่เด่นมาก
Nice.
เสร็จสิ้นภารกิจครับ มาเอาเลข ก็เลขผมก็ว่าจะใช้งวดนี้แล้วก็ใช้งวดหน้านะ มาขอเผื่องวดหน้าเลยคำเตือนเล่นแต่พอเหมาะพอควรนะครับ อย่าแบบว่าแทงจนลำบากลำบน ไม่มีตังค์มันไม่ถูกขึ้นมา ก็อย่ามาโทษผม <laughs> ผมมาขอให้ดูแล้ว ผมมาล้วงเลขให้ดูแล้ว ก็โอเค ปิดคลิปนี้ขำๆนะครับ น่าจะเป็นคลิปแทรกวันพุธ ก็น่าจะเป็นวันพุธที่ 12 มิถุนายนลงคลิปนี้ก็คือทันซื้อของงวด 16 มิถุนาพอดีนะโอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ เลขมันดิ้นได้ มันพลิกหัวไปหัวมา